ร้อยความรักความผูกพันอันล้ำค่า ร้อยไมตรีร้อยศรัทธา มาขับ ขาน ร้อยสายใหญ่ ร้อยดวงจิต ติดดวงมาน แทนพุ่มพันดังคำพรก่อน คำลา ร้อยเกลียวใจ สลักซึ้ง ถึงมิ่งมิตร เคยร่วมจิตสร้างสรรค์ ร่วมฝัน ฝ่า ร่วมบ่มเพาะบากบั่นปั้นศิษย์มา สร้างต้นกล้าเติบใหญ่ ได้งดงาม ร้อยหลักการหลักวิชา นำพาศิษย์ ถ่ายทอดวิทย์ศาสตร์ศิลป์ถิ่น สยาม ชูชาติปลูกปั้นศิษย์คอยติดตาม จันทร์ถามด้วยห่วงใย ใส่ใจ หมายมุ่งมั่นสถาพรอาทรสิทธิ์ ด้วยดวงจิตเมตตา มา ประสาน พลาด รเพาะบ่มอุดมการณ์ ปณิธานวิญญาณครู สู่สากล คุณธรรมนำใจ ให้แนวคิด ปลูกฝังศิษย์แนะนำสำเร็จ ผล สมพิษช่วยบริการงานสร้างคน เสริมส่งโดนเสกสรร ผ่าน เวลา จากวันวานจดวาระวันเกษียณ ร้อยความเพียรร้อยความหวัง ดังปรารถนา ร้อยเรียงนามเคียงคู่ บูรพา บ้านสีฟ้า รวมอำลา ด้วยอา ลัย